วันนี้นะครับจะมาแนะนำเว็บไซต์ในการเอาของเกาหลีมาขายนะครับเราลองมาดูของเกาหลีกันบ้างนะครับ เว็บไซต์ก็ชื่อว่า G Market นะครับ ก็จะเป็นนะครับ Korea No 1นะครับ Shopping Site นะครับโอเคครับทีนี้ของที่เหมาะจะมาขายเนี่ยก็อาจจะเป็น best seller นะครับก็คือของที่ขายดีในเกาหลีนะครับ นี่ครับก็จะมีขึ้นมานะครับหรือถ้าอยากได้ต้นทุนที่ถูกเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Super Deal นะครับก็คือจะเป็นอะไรที่เขาลดราคาอยู่นะครับนี่ครับเราก็ลองหาดูนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ถูกไปกว่านั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับลองหาว่าคนขายเนี่ยเป็นใครนะครับแล้วก็ลองหาว่าบริษัทของเขาเนี่ยนะครับมี Official Website คือที่ไหนนะครับแล้วก็ลองติดต่อ ไปคุยกับเขาโดยตรงเลยนะครับเพื่อที่จะซื้อมาทีละปริมาณมากๆนะครับก็จะทำให้เราได้ต้นทุนที่ถูกนะครับแล้วก็ได้สินค้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้ครับน่ารักเชียวนะครับกดเข้าไปดูนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าคู่แข่งในไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะส่วนมากเขาก็จะชินการเอามาจากจีนนะครับหรือเอามาจากไทยมาขายนะครับซ้ำๆแบบนั้นนะครับถ้าเราลองมาดูญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยนะครับก็จะได้สินค้าที่ไม่ซ้ำใครครับทีนี้ถ้าเกิดอยากดูวิธีหา contact นะครับว่าโรงงานเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนครับก็ลองกดเข้ามานะครับที่สินค้าครับแล้วก็เลื่อนมาดูแถวๆด้านขวานะครับกดเข้าไปที่ชื่อร้านนะครับ นี่เป็นชื่อร้านของเขานะครับ ทีนี้ก็จะมาดูตรงนี้นะครับคำว่า seller info ครับ